ผมจะมาเล่นเกมคุณยายแก่แก่ป้านะครับ นี่ เป็นลูกซองนะครับ คุณ เป็นกระแจรถกระแจรถเออหรือกระแจเรือ กระแจเรือ เฮ้ย อันสุด ไม่มีเลย ไม่มี แกป้าเต้น ถูกเลย เสียงแบบนี้ เออ เสียงเต้นอะไรอย่างนี้ถูกดิ คนไม่ไง ออกมาอย่างนี้ เท่เหรอ ไม่ลอยตาย โอ้โห ตัวนี้เนาะ ไม่นะ อ๋อลืม ลืมเอาลืมเอาอยู่ที่โอ้ยกระเจียรถ เอาปืนไปนำผม ไปเอาปืนเอาปืนก่อนเอาปืน คุณยายแกป้าคุณยาย คุณยายแกนี่ไปอยู่บ้านอีกแล้ว คุณยายแกนี่ไปอยู่บ้านอีกแล้ว แต่คุณยายแกป้า เห็นเลย เอาปืนไปใส่แล้วปืน อ๋อห้องน้ำอยู่ในห้องน้ำ เอ๊ะ ก็คือสองตัว บานนี้คุณยายแกป้าอยู่ถึงเอออยู่ลุมซื่อ นี่ ก็แจรถ ปืนของคุณยายแกป้า แจรถไม่เห็นละ เซลเนี่ย อ๋อ ออก ออกแล้วคิดออก สวัสดีนะครับ อ๋อ ได้ เป็นแล้ว กุญแจรถ ปืนไปด้วยไปฝากไว้ ดูดิกุญแจ กุญแจ ฝากไว้ ลูกซอง นี่มันก่อน เฮ้ย บ๊ายบาย ใครติดตามกดไลค์กดแชร์